ประพัฒน์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ตรวจความพร้อมของกำลังพลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนยานพาหนะยุทโธปกรณ์เพื่อเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปีนี้นะครับที่อาจจะเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงน้ำล้นตลิ่งในบางพื้นที่จึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีครับ
เดียวนะครับเอามาแค่แค่ส่วนหนึ่งที่เราเราเตรียมการกันนะครับ เราเตรียมความพร้อมไว้สำหรับ เหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ยเราไม่ต้องการให้มีหรอกนะครับ แต่ถ้ามีแล้วนะครับหน่วยใดก็ตามที่เข้าไปถึงพื้นที่ก่อนก็ให้ให้ทำงานได้เลยนะครับอ่าแล้วก็แจ้งสกิดกันแล้วก็ช่วยกันพากันเข้าไปนะครับ ไปช่วยกันของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าอ่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์และรับรู้ว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อน ผมจะไม่รอการร้องขอนะครับ ผมจะส่งเข้าไปเลยนะครับ นะครับ จะส่งเข้าไปเลย ผมจะมีตกดีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็คอยคอยประสานงาน ก็สามารถที่ถ้ามีเหตุการณ์ตรงไหนก็สามารถแจ้งที่สถานีได้นะครับ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด พลตรีประพัฒน์บอกนะครับว่าเมื่อกี้ท่านย้ำนะครับว่าสัสดีประจำอยู่ในทุกอำเภออยู่แล้วหากพบมีผู้ประสบภัยใดได้รับความเดือดร้อนหน่วยทหารจะลงพื้นที่นำกำลังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงทีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่นั่นนะครับนี่เป็นทหารไม่ทิ้งประชาชนครับ